สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวังดีเสมอ Channel พื้นที่ที่เรามาคุยกันด้วยหัวใจ และเรียนรู้เรื่องราวดีๆ ที่ช่วยให้เรารู้จักตัวเองและคนอื่นมากขึ้น 5 นาทีรู้เรื่อง EP นี้ ผมอยากชวนคุณมาทำความเข้าใจกับศาสตร์ที่ใครๆก็อยากรู้ นั่นคือการอ่านใจคน จากหนังสือจิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด ผลงานของเดวิดเจ ลิเบอร์แมน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยามนุษย์และการสื่อสาร เขาบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักมายากล เพื่อจะรู้ว่าคนอื่นคิดอะไร แค่เข้าใจจิตใจของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง คุณก็จะมองเห็นสิ่งที่เขาไม่พูดออกมาได้ เริ่มที่ข้อคิดที่ 1 พฤติกรรมไม่เคยโกหก ในหนังสือลีเบอร์แมนบอกว่าคำพูดอาจหลอกได้ แต่พฤติกรรมมักไม่เคยโกหก มนุษย์ทุกคนมีภาษากายที่สะท้อนความจริงภายในใจออกมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง จังหวะการพูด ท่าทางหรือแม้แต่การเว้นวรรคเล็กๆ ระหว่างคำ เขายกตัวอย่างว่า เมื่อคนรู้สึกไม่มั่นใจ มักจะตอบคำถามเร็วเกินไป หรือพูดเสียงสูงกว่าปกติ ในขณะที่คนพูดความจริง มักพูดในจังหวะสม่ำเสมอและไม่หลบสายตา การสังเกตสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้เราเห็นความจริงโดยไม่ต้องฟังแค่คำพูด ข้อคิดที่ 2 อย่าด่วนตัดสิน จงมองพฤติกรรมในบริบท ผู้เขียนเตือนว่า อย่าเพิ่งตีความใครจากการกระทำเพียงครั้งเดียว เพราะพฤติกรรมของคนเราเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ สิ่งที่ต้องดูคือรูปแบบซ้ำๆของเขา เช่น ถ้าใครบางคนมักพูดขัดคนอื่นเสมอ มันอาจไม่ได้หมายความว่าเขาหยาบคาย แต่อาจสะท้อนว่าเขารู้สึกไม่มั่นคง และอยากได้รับการยอมรับ ลีเบอร์แมนบอกว่า คนที่เข้าใจจิตใจมนุษย์ได้ดีที่สุด คือคนที่มองอย่างมีเมตตา ไม่ใช่มองเพื่อจับผิด ข้อคิดที่ 3 ความจริงของคนมักอยู่ใต้ชั้นของอารมณ์ หนังสือเล่มนี้อธิบายว่า เบื้องหลังพฤติกรรมทุกอย่างของคนเรา คือความรู้สึกบางอย่างที่เขายังไม่กล้าแสดงออก บางคนพูดเสียงดัง เพราะข้างในกลัว บางคนเงียบ เพราะเขาไม่มั่นใจว่าจะถูกเข้าใจหรือไม่ ถ้าเราอยากอ่านใจคนให้ได้จริง เราต้องฝึกฟังอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่ฟังคำพูดที่ออกมา ลองถามตัวเองเวลาเจอใครสักคนที่พูดแรงๆว่า เขากำลังรู้สึกกลัว หรือต้องการถูกยอมรับหรือเปล่า เพราะเมื่อเรามองเห็นความจริงของเขานั้น เราจะเริ่มเข้าใจแทนที่จะตัดสิน ข้อคิดที่ 4 คนที่เข้าใจคนอื่นได้ต้องเข้าใจตัวเองก่อน เดวิดบอกว่า คุณจะไม่มีวันอ่านใจคนอื่นได้ ถ้าไม่รู้จักใจตัวเอง ถ้าเราเองยังไม่รู้ว่าทำไมถึงโกรธหรือกลัวอะไรอยู่ เราจะเผลอใช้มุมมองของตัวเองไปตีความคนอื่นผิดได้ง่ายมาก การอ่านใจคนให้แม่นที่สุดคือ การมองจากใจที่นิ่งและไม่อคติ เมื่อเรายอมรับด้านต่างๆ ของตัวเองได้ เราก็จะเริ่มเห็นคนอื่นด้วยความเข้าใจเช่นเดียวกัน ข้อคิดสุดท้าย การอ่านใจคนไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อเชื่อมโยง ผู้เขียนสรุปไว้อย่างงดงามว่า เป้าหมายของการเข้าใจคนไม่ใช่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เมื่อเรารู้ว่าคนอื่นรู้สึกอะไร เราจะสื่อสารได้ตรงใจมากขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเขากลัวอะไร เราจะไม่ไปทำร้ายโดยไม่รู้ตัว การอ่านใจคนด้วยเจตนาดี จะทำให้เราเป็นทั้งผู้ฟังที่เข้าใจ และผู้พูดที่อบอุ่น และนั่นแหละ คือพลังที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ได้จริง ๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ หวังว่าข้อคิดจากจิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด จะช่วยให้คุณเข้าใจคนรอบตัวได้มากขึ้น และเข้าใจหัวใจของตัวเองให้ลึกขึ้นอีกนิด จำไว้นะครับ เมื่อเราเข้าใจคนมากขึ้น โลกก็อ่อนโยนขึ้นตามเสมอ หวังดีเสมอ Channel หวังดีกับคุณเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ